เราจะพามาชมสมาชิกใหม่ของบ้านปูเป้ทำเองนะคะ เห็นนี่ นี่ เดี๋ยวให้ดูตัวแรกก่อน นี่ นี่ น่ารักไหม ลูกซิลกี้ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวมุดก่อนมุดก่อนขอหน่อยขอเล่นกับลูกหน่อย ตัวที่สองก็มาจ้า มีอีกไหมมีอีกไหมขอดูหน่อยอ่ะน้องน้อยตัวที่สามเพิ่งออกมา เอามีอีกไหมมีอีกไหม เอามีอีกไหมเอ้ย โอ้โห อึด ว้าวยังอยู่ในไข่อีกเจ็ดฟองนะทุกคน แม่ก็จะลองหาแล้ว โอเค